สวัสดีจ้า วันนี้มาลองเครื่องรุ่นขนาดใหญ่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ให้กับคุณลูกค้าก่อนที่จะจัดส่งเนาะนะครับ มาลองกันครับ เปิดสวิตช์ปั๊บ แล้วก็ให้กดปุ่มสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฮะ อ่า ตัวนี้ เป็นตัวตั้งอุณหภูมิ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นตัวตั้งเวลาจะจะเอากี่นาทีก็ปรับได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวเรื่องเลือกโปรแกรมครับ ผมอ่อนแอ ปานกลางหรือแข็งแรงนะ กด ไปได้เลย เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะครับ หลังจากนั้นเราเลือกเวลาได้เลือกอุณหภูมิได้ก็กดปุ่มสีแดงอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะทำงานนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นตัวเปิดปิดไฟสีแดงด้านในนะครับ ไฟสีแดงนี่คือ ติดทุกหลอดเนาะคุณลูกค้าขาเนี่ยฮะ ติดทุกหลอดนะครับนี่เนาะ นี่นะฮะ ติดทุกหลอดนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบไฟสีแดงคุณลูกค้ากดปิดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะปิด อยากได้สีแดงก็กดปุ๊บนะฮะมันก็จะปิดขึ้นมานะครับ ส่วนปลั๊กไฟตรงนี้นะฮะ มันจะโชว์เป็นสี แดงแบบนี้นะครับ อันนี้คือทำงานอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าพอแกนดัดนี้มันร้อนปั๊บนะครับได้ระดับมาตรฐานปุ๊บเนี่ย สีแดงเนี่ยมันก็จะ อ๋อโทษทีครับ อันนี้คือเราปิดไว้ อันนี้คือ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือเปิดนะครับ เปิด เปิดข้างบนเนี่ยฮะ อันนี้คือเปิดติดทุกอันนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะเปิดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ติดเนาะ ติดนะครับ จะเปิดให้ดูทุกอันเลย นี่เราเช็คกันแบบนี้เลยนะครับ เช็คทุกเส้นเลยนะครับ นี่ก็ติด นี่ก็ติดนะครับ พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะฮะ อ่า แกนมันร้อนปั๊บได้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ ปลั๊กตัวเนี้ย สีตัวนี้มันก็จะมัน แสงมันจะดับลงนะครับ มันจะแบบติดติดดับดับของมันเองโดยอัตโนมัติเนาะ มันเป็นการตัดตัดไฟนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเปิดติดนะครับ เปิดติด เปิดติด ก่อนส่งนี้เราจะลองให้ทุกอันแบบนี้เลยครับ นะฮะ อันนี้เนาะ อันนี้ครับ นี่เลย นะครับ ติดนะครับ ติดทุกอัน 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 อ้าว ก้อยปลั๊กหลุดเหรอ โทษนะ ขอโทษครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ปลั๊กหลุดนะครับ ขออภัยนะครับ ปลั๊กหลุดอีกทีนึงเนาะ ขออภัยครับเมื่อสักครู่นี้ปลั๊กหลุดนะ นี่นะครับเปิดทุกอัน นี่นะครับติดทุกอันนะครับ นี่ฮะ พอสักพักหนึ่ง นี่ติดเปิดหมดแล้วนะครับพอสักพักหนึ่งนะ แกนตรงนี้มันร้อนฮะ นี่คือเริ่มอุ่นๆนะครับพอมันร้อนปุ๊บเนี่ย ไฟสีเนี่ยมันก็จะดับลงนะครับพอเย็นปั๊บมันก็จะแสงขึ้นมาใหม่นะครับอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ ปิดแบบนี้ไว้นะครับอันไหนที่เราใช้เราก็ เปิดไว้แบบนี้ครับนี่ครับอันนี้ก็เริ่มร้อนนะครับเช็คดูทุกอันเนาะร้อน อ่ะร้อนนะครับจับดูทุกอันให้เลยเนาะ โอ้ยร้อนฮะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับเลยไม่ร้อน ติดทุกอันนะครับ อ่าเปิดแล้ว นะ อ่าสักครู่นะครับ จะเปิดให้ดูทุกอัน ไฟร้อนฮะอันที่เปิดแล้วมันจะร้อนครับ นะฮะนี่คือร้อนทุกอันเลยนะครับ ไฟตรงนี้เวลาตรงนี้มันร้อนได้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้นั่นน่ะมันก็จะดับเองนะครับพอมันเย็นปุ๊บมันก็จะปรับขึ้นมาใหม่นะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ